ไปไปโอดิโอวันหยุดพักผ่อนน้องจบแหละ <laughs> ถึงเวลาน้องต้องแบบอืมไปดูแลตัวเองคือน้องมีภารกิจน้องต้องดูทำฟันนะทุกคน เห็นน้องบอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนน้องทำฟันยาวเลยเพราะเดือนหน้างานอีเวนต์เยอะอะไรเยอะเห็นน้องพูดนะคะ ใดๆคือเดินทางกลับค่ะเข้ากรุงเทพน้องต้าไปส่งแล้วใดๆคือดูไอ้เต้าก้อนทุกคน คือเมื่อวันก่อนเห็นไลฟ์สดเขาอยู่ด้วยกัน ขับรถเล่นด้วยกันก่อนปายจะกลับคือตอนปายจะกลับ ไง ขู่ไปไปโอดิโอ อยากขึ้นรถไปกับปายอยากกลับกับปายไอ้เต้าก้อนไอ้เต้าลูกรักของไปไปโอดิโอ คุณหนู เต้าก้อนหนุ่มไฮโซ เอ็นดู ไม่ให้ปายอุ้มค่ะพอมีนาพิษนี่คือแบบว่า ปายจับไม่ได้เลยเต้าก้อนของเรา ดูสิทุกคน ปายน่ารักมาก น้องได้ใช้เอ่อวันหยุดพักผ่อนน้องกับครอบครัวแล้วเนาะ น้องก็กลับมา ทำงานมาดูแลตัวเองมีภารกิจอยู่ข้างหน้าที่ต้องต้องทำอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืมเดินทางปลอดภัยไปไปโอดิโอ น่ารักน้องถึงกรุงเทพแล้วทุกคน น้องถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย ดูสิดูนาง น่ารักเนาะ
อ่ะไป
นี่นะครับ หมวกที่ให้เยเทียนเอามาคืนแล้ว
ไปไปอะไรเราจะขึ้นรถ
ก้อน
ไม่ไปหรอก
เดี๋ยวนะ
ก้อน
เขาเปิดดีขึ้นแน่เลย
จะไปเหรอ ไปพี่ไปอุ้มขึ้นไปเลยเลย
มามา
ไปดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอหมาไม่รักดี ไอหมาไม่รักดี ไอหมาเตรียมตัวจัดการแล้วตลอดเวลา ไอหมาทำไมเป็นคนแบบนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับ
เอาผีกลับด้วยนะบอกบ๊ายบายโอ๊ย
แม่ไปด้วยไง แม่ไปด้วยไง
พี่เอาคนเป็นเลยเนี่ย มากัดเลย
เขาไม่ให้ไปด้วย น่าสงสารเขาไม่ให้ต้นทำไปด้วยเลย
ไปละ
เธอตื่นเธอดีใจเหรอ
เราแบบ
ดีใจมาก
เราแบบไม่เห็นใครไงเรากำลังเสียใจ ปีแรกนะไป ได้ปีที่แล้วหน้าเธอเปลี่ยนไปเยอะมากพี่เออ
จริงเหรอ ปีนี้หน้าเหมือนอะไรอ่ะ มีอะไรจะเล่า
แบบ
ตอนแรกเราไม่เชื่อเลยว่าหน้าเราเหมือนแอนนาเบลจนเพื่อนที่ทำงานทัก
จนกระทั่ง แอนนาเบล
ผีแอนนาเบลที่เธอบอกเราเหมือนน่ะ
อ๋อ เออมันก็เหมือนไงเขาบอกแล้ว
สวยใช่ไหม น่ารักหรือน่ากลัว
แอนนาเบลน่ากลัวไหมล่ะ
ก็ก็กลัวนะเออน่ากลัว
เออ ดีครับเมื่อกี้เดี๋ยวแย่ครับทุกคน ฮะ รอดมาอยู่คนเดียวตอนเห็นสนามบิน
พี่ปายกลับยังไงคะ
พี่กลับครับ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
แป๊บเดียวเลยเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ไปหาตรงที่
ไปหา
ไป ไป เรามีเรื่องจะฟ้องเนี่ยตกเครื่อง
ฟ้องอะไร
พี่หมิว
เครื่องเหรอ
ตกเครื่องเนี่ย
ปายพี่หมิวกับพี่แจ่มคิดถึงนะ
ขอนแก่นเหรอ ไม่มาเหรอ
ไม่มาครับ